มาค่ะทุกคนทำคลิปกันต่อ ทำคลิปกันต่อนะคะทุกคน เอาที่ระดับ <coughs> ระดับ ระดับง่ายก่อน เอาระดับกระชับมิตรก่อน อย่าเพิ่งระดับ อะไรวะ มุ่งเน้น เอ๊ะ หรือเปล่า เอาระดับง่ายก่อนนะ เอาง่าย ต้องเอาง่ายก่อน ภารกิจด้วง อุ๊ย อุ๊ย กามาก อุ๊ย กล้ามากที่ทำฉัน เจ็บ นิดเดียวอ่ะ อีก อุ๊ย ยา จบ ด่านต่อไป ต่อไปสุดกำลังนะคะทุกคน ไอ้มุ่งเน้นสิ มุ่งเน้นก่อน โอเค ทำคลิปอยู่นะแม่ โอเค พญาด้วง เฮิร์นไปหา ยา พลังมัดด้วง โอ๊ย ไม่ถึง นี่เนี่ย ฉกเข้าไป เอา เอา ตี เอาไม้กระบองตีฉันเหรอ ได้เลย ฉก จะฉกให้ ฉกไปสิ อุ้ย ไอ้นี่มันฤทธิ์เยอะ มันทำ มันเริ่มยากแล้วทุกคน อุ้ย ไอ้นี่ เริ่มยาก กล้ามากนะอืมตายซะ ตายยากตายเย็นนัก <sighs> หัวใจแทบจะวาย ลุ้นชิบเป่ง จุดอ่อนอยู่ที่หัวศัตรูโอเค งั้นฉันต้องวิ่งเข้าไปฉกหัว มันพลาดท่าเอง อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำนมช็อกโกแลตให้กินหน่อย
วัดยากจริงๆ
กินไม่กินไม้เนี่ยพอกินไม้แล้วยายไม่กินแล้วไอ้นั่นน่ะ กาแฟกาแฟ ไม่กินแล้วเหรอ แล้ว ไม่กินแล้วเลย
อ้าจะตาย ยากจังวะ โอ้ยล้มเหลว ฉันเกลียดการโดนเพ่งเล็ง
น้อง อย่าพูดอะไร อย่าไปพูดอย่างนี้เดี๋ยวมันเป็นต้องหลายคนที่ไม่ดี
อุ้ย อุ้ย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 อิชิริชูมันลองดี ลองของนะจ๊ะนายจ๋า ชกเข้าให้ที่หน้า
เออ
ชก มาดิ
อะไรไม่รู้จะปลอดภัย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฉันเกลียดฮีโร่เชนนี้ โอ้โห ทำไมมันทำไม่ได้วะ เอาใหม่ดิ เราทำไม่ได้ โอ๊ย ทำไมมันทำอะไรไม่ได้อะ จบ ต้องให้งัดท่าไม้ตาย ทำไม้ตายเด็ดจริงๆ ไม่ออกก็ช่างแม่ง ไม่ออกก็ไม่เป็นไร เออแฟต จบ อุ๊ย อัพหมอไปได้บ้างวะ น่ะ ได้ด้วย นิวิลเลจ ขาดตัง รอบอสรายสัปดาห์ลี อืม ค่อยฟาร์มแฟตใหม่ เดี๋ยวรอขัดห้า หมายถึงขัดห้าแรงกว่านี้ ยาเอมิกอดยาเอมิกอดรอคิวก่อนนะพันโอ้โหพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดแรงสัตว์ แรงสัตว์ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนถ้วยให้ซาระนะคะ
น้องทอง เอา
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนถ้วยซาระ
ฟักทองฝักไข่ไหม พี่ช้อนเอาฟักทองฝักไข่ไหม
หึ อะไรนะ
ไม่
เอาฟักทองเอา
เออ ซาระ
ทำฟักทองผัดไข่ไหม
ป้องกันล้วน
โอเค
ลงแต่พลังป้องกันนะเนี่ยซาระ เอ้ย มันไม่ใช่แฟลตที่ดีเลย เดี๋ยวค่อยฟาร์มใหม่ เบนเน็ตรอเปลี่ยนตรง อุ้ยแต่นาฬิกาสวยไอ้ตรงถ้วยสวยนะ นาฬิกาสวยเกินแต่ขาดแต่ขาดฟื้นฟู อันนี้ก็อืมพอไหว อุ้ยอันนี้ก็ดีอยู่อุ้ยสวยสวย อืม อันนี้ก็สวย อัตรามันต้องใช้ฟื้นฟูพลังงานแต่เราไม่มีฟื้นฟูให้ โอ้โหอันนี้สวยแต่ลงแต่พลังป้องกันไม่ไหว โอ้โห โอ้ยสวยอะไม่อยากเปลี่ยนหมวกเลยว่ะ ฟื้นฟูพลังงาน โอ้ไม่อยากเปลี่ยนหมวก หมวกสวยเกินไป อือหือ สวยเกินไปแล้ว เทพไฟฉัน นี่ เชฟหมี สวย สวย อูสองร้อยยี่สิบสองฟื้นพลังงานเยี่ยม อัตราคิดไม่เป็นไร ป้องกัน <laughs> ไม่เป็นไร เชฟหมีเน้นฟื้นฟู ไม่เป็นไร อืม ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไร อือหือไม่เป็นไรแล้ว อืม ไม่เป็นไรจริงๆ อืม สวย คอลิงก็ใส่แฟลชนี้ไปก่อนแล้วกัน เพราะแฟลชประจำตัวเกลือมาก โอเค สวย ใครบอกว่าหมอไปไม่แรง ไปก็พอไหวอยู่ อืม ต้องไปลงดัน เราเน้นฮีลนะทุกคน โบนัสการรักษา เน้นเอามาฮีล ไม่เน้น damage โอเค จบ บ๊ายบายค่ะทุกคน